เอาละค่ะ ช่วงนี้เข้าสู่หน้าฝนหญิงไอซ์อยากให้สาวๆมาสวยเพื่อสู้ฝนกันค่ะ ค่ะเมื่อเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะคะ ทุกคนก็จะต้องนึกถึงเกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้ผลิบานเพราะฝนตกก็ต้องมีดอกไม้ใช่ไหมคะ แล้วดอกไม้ที่เป็น inspiration ของหญิงไอซ์ในวันนี้ก็คือ ดอกกระเจียวของชัยภูมินั่นเองค่ะ จะเป็นดอกสีชมพูนะคะ อมเขียวๆหน่อยนะคะเราจะใช้ดอกกระเจียวเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งหน้าในวันนี้กันค่ะ สวยสู้ฝนค่ะ ค่ะมาดัดขนตากันดีกว่าค่ะ เสี่ยวทุกครั้งที่ดัดขนตา ตอนนี้สาวๆก็ดูแบบตาโดดเด้งโฉบเฉี่ยว แต่แอบน่ารักหวานๆ เห็นไหม เข้ากับการสู้ฝนจริงๆ
วันนี้เราก็มาพบกันในช่วงที่ 2 ของรายการ Beauty for what สวยเพื่อ วันนี้นะคะเรามาแต่งหน้าแล้วก็ดูแลผิวกันแบบสวยสู้ฝน แต่ว่าเมื่อกี้นะคะมันได้ยินว่าพี่ไอซ์เนี่ยแต่งหน้าแล้วแอบสู้ฝนไม่ได้ด้วยอ่ะ วันนี้นะคะถึงคราวที่มาจะต้องมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่สามารถจะทำให้เราสวยสู้ฝนได้ค่ะ พูดถึงเมคอัพนะคะผลิตภัณฑ์แต่งหน้าที่เหมาะกับหน้าฝนเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่กันน้ำได้อย่างดีค่ะ วันนี้นะคะมาจะเน้นไปเรื่องของการแต่งตา เพราะว่าสาวๆหลายคนนะคะ แต่งตาจัดเต็มแต่พอถึงเวลาฝนมาเนี่ย อายไลเนอร์ก็ไหลนะคะมาสคาร่าหรือว่าอายแชโดว์เนี่ยก็ไหลลงมากองเป็นแพนด้าใต้ตา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาจะมาแนะนำอายแชโดว์กันก่อนเลยค่ะ